ทำนาย ทายทักดวงวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นปีกะซิงปีมะโรงธาตุไม้ วันจันทร์ที่ สิบเอ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ปีกะซิงปีมะโรงธาตุไม้ ตรงกับวันขึ้นสองค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์จอ สมพงษ์กับคนเกิดปีเถาะ เกื้อกูลกับคนปีขานและปีมะเมีย แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะโรง ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และสิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า วันนี้เหมาะกับการบวงสรวง ไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญา ติดตามทวงหนี้สิน หลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ สีของธาตุประจำวันคือ สีเทา สีแดงอิฐ สีที่มีโชคคือสีบอล สีขาว สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีน้ำเงิน สีฟ้า และสีดำ วันอังคารที่ สิบสอง มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสามค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์กุล สมพงษ์กับคนเกิดปีขาน เกื้อกูลกับคนปีเถาะและปีมะแม แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเสง ช่วงเวลาที่ดีคือตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ เก้าโมงถึงสิบเอ็ดโมง วันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร เซ็นสัญญา เดินทางไกล หลีกเลี่ยงการทะเลาะวิวาทมีปากเสียง สีของธาตุประจำวันคือ สีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่มีโชคคือสีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพุธที่ สิบสาม มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นสี่ค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์ชวด สมพงษ์กับคนเกิดปีฉลู เกื้อกูลกับคนปีมะโรงและปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะเมีย ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เจ็ดโมงเช้าถึงเก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึงห้าโมงเย็น ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง วันนี้เหมาะกับการปรับปรุงซ่อมแซม ควรหลีกเลี่ยงการมีปากเสียงและการเดินทางไกล สีของธาตุประจำวันคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ สีที่มีโชคคือสีเขียว สีน้ำตาล สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีแดง สีส้ม สีเหลืองสด วันพฤหัสบดีที่ สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นห้าค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์ฉลู สมพงษ์กับคนเกิดปีชวด เกื้อกูลกับคนปีมะเสงและปีละกา แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีมะแม่ ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ เก้าโมงเช้าถึง สิบเอ็ดโมงเช้า และ ห้าโมงเย็นถึง หนึ่งทุ่ม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ บ่ายโมงถึงบ่ายสาม วันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร ปรับปรุงซ่อมแซมบ้าน หลีกเลี่ยงการไปร่วมงานศพ สีของธาตุประจำวันคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ สีที่มีโชคคือ สีขาว สีบอล สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีฟ้า สีน้ำเงิน สีดำ วันศุกร์ที่ สิบห้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นหกค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์ขาน สมพงษ์กับคนเกิดปีกุล เกื้อกูลกับคนปีมะเมียและปีจอ แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีวอก ช่วงเวลาที่ดีมีอยู่ในช่วงเวลา สิบเอ็ดโมงถึงบ่ายโมง ช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ บ่ายสามถึงห้าโมงเย็น วันนี้เหมาะกับการทำสัญญาติดต่อธุรกิจ คนปีวอกหลีกเลี่ยงการเริ่มงานใหม่ๆ สีของธาตุประจำวันคือ สีเขียวสีน้ำตาล สีที่มีโชคคือสีแดงสีส้มสีเหลืองสด สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ วันเสาร์ที่ สิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์เถาะ สมพงษ์กับคนเกิดปีจอ เกื้อกูลกับคนปีมะแมและปีกุล แต่เป็นวันปะทะชงคนปีละกา ช่วงเวลาที่ดีมีสองช่วงเวลาคือ ตีห้าถึงเจ็ดโมงเช้า และบ่ายโมงถึงบ่ายสาม ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ ห้าโมงเย็นถึงหนึ่งทุ่ม วันนี้เหมาะกับการก่อสร้างการเริ่มงานใหม่ แต่ควรหลีกเลี่ยงการเดินทางทางน้ำ สีของธาตุประจำวันคือสีเขียวสีน้ำตาล สีที่มีโชคคือสีแดง สีเหลืองสด สีส้ม สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือสีครีม สีเทา สีแดงอิฐ วันอาทิตย์ที่ สิบเจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตรงกับวันขึ้นแปดค่ำเดือนสี่ เป็นวันนักษัตริย์มะโรง สมพงษ์กับคนเกิดปีละกา เกื้อกูลกับคนเกิดปีชวดและปีวอก แต่เป็นวันปะทะชงของคนปีจอ ช่วงเวลาที่ดีคือ เจ็ดโมงเช้าถึง เก้าโมงเช้า และบ่ายสามถึง ห้าโมงเย็น ส่วนช่วงเวลาที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สองทุ่มถึง สี่ทุ่ม วันนี้เหมาะกับการไหว้เจ้าขอพร ไปตัดผมซื้อเสื้อผ้าใหม่ ควรหลีกเลี่ยงการก่อสร้างหรือการเริ่มงานใหม่ สีของธาตุประจำวันคือ สีเทา สีครีม สีแดงอิฐ สีที่มีโชคคือสีขาว สีบรอนซ์ สีที่มีความแวววาว สีที่ควรหลีกเลี่ยงคือ สีน้ำเงิน สีฟ้า สีดำ